โปรโมทสินค้า ในแอป Shopee ฟรี ห้า รายการทุกๆ สี่ ชั่วโมง สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้จะมาอัปเดตนะครับ วิธีการที่เราจะ เข้าไปโปรโมทสินค้าในแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ เพราะว่าใน Shopee เนี่ยเขาก็จะมีให้เรา โปรโมทสินค้าได้ฟรีเนี่ยนะครับ ห้า รายการสินค้าทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้ววิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะสอนทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมแล้วกันนะครับ แป๊บเดียวรู้เลยแล้วเราเอาไปทำกัน ขยันโปรโมทนิดนึงนะครับ แล้วก็เลือกสินค้าที่เป็นกระแส มันจะทำให้คุณสามารถขายสินค้าได้แล้วจัดโปรโมชั่นดีๆนะครับ โอเคก่อนอื่นมาดูในมือถือก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่แอปของ Shopee นะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปในหน้าร้านค้าของเรานะครับ ทุกคนเข้าหน้าร้านค้าตัวเองเป็นอยู่แล้วนะครับ <coughs> อ่ะแล้วก็ให้เข้าไปที่สินค้าของฉันนะครับอ่ะคลิกเข้าไปเลย นะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป เยอะพอสมควร นะครับ เยอะพอสมควร ทีนี้เนี่ยในมือถือเนี่ยเปลี่ยนมากเลยนะครับ แต่ก่อนการโปรโมทเนี่ย นะครับ จะอยู่ให้เห็นชัด แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นไม่ชัดเห็นไหมครับ วิธีการจะกดโปรโมทฟรีก็คือให้เรามากดตรงนี้นะครับ นี่เลย นะครับ ดูเพิ่มเติมนะครับ ให้เราจิ้มเข้าไป เห็นไหมครับ จะมีขึ้นมาว่าโปรโมทสินค้านะครับ ก็กดเข้าไปครับ อ่าแล้วเราก็กดยืนยันนะครับ ยืนยันปั๊บนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเห็นไหม สี่ชั่วโมง หลังจากนี้อีกสี่ชั่วโมงเราก็เข้ามากด นะครับ ก็ทำไล่ไปจนครบนะครับ ห้ารายการสินค้าเราจะโปรโมทรายการสินค้าไหนบ้างเราก็เลือกทำไปเลยนะครับ อันนี้คือในมือถือนะ หลักการเดียวกันหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยเลือกโปรโมทจิ้ม แล้วก็กดอ่ะจิ้ม แล้วก็กดโปรโมทนะครับ ห้ารายการสินค้า ทีนี้มาดูใน คอมพิวเตอร์ล่ะ เหมือนกันไหมในคอมพิวเตอร์เนี่ยให้เราเข้ามาในหน้าหลัก แล้วให้มาเลือกในหมวดหมู่ของสินค้าที่เราขาย นะครับ ขายอยู่นะครับ เสร็จแล้ว ก็ให้เรามากดตรงคำว่าเพิ่มเหมือนกันเพิ่มเติมนะครับ เสร็จแล้วในคอมเนี่ยมันจะง่ายนิดนึงคือมันจะมีให้เราเลือกทำการ เอ่อเขาเรียกว่าโปรโมทแบบเสียเงินด้วย นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะโปรโมทแบบไม่เสียเงิน เราก็จะเลือกแบบนี้นะครับอ่ะผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ โปรโมทไปกดจึ๊บ นะครับเห็นไหมก็จะขึ้นมาสี่นาทีเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะในคอมหรือว่าในมือถือเนี่ยใช้หลักการในการกดเนี่ยแบบเดียวกัน ทีนี้ประเด็นก็คือพยายามเลือกสินค้าที่เป็นกระแสนะครับ สินค้าที่เป็นกระแสเนี่ยยังไงอ่ะเดี๋ยวผมย้อนออกมาดูเรื่องของสินค้าที่เป็นกระแสให้นิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปใช้งานกันนะครับ สินค้าที่เป็นกระแสก็คือจะเป็นหน้าร้านของเราถูกต้องไหมครับ แล้วเรามาดูตรงในส่วนของ สินค้าขายดีเอาง่ายๆครับสินค้าขายดีอ่ะนะครับอ่ะผมเข้ามาที่หน้าหน้าเว็บนะครับที่แอปของของ Shopee เห็นไหมมันจะมีสินค้าขายดีประจำสัปดาห์เนี่ยนะครับก็ให้เรามามาเลือกดูสินค้าขายดีประจำสัปดาห์ตรงนี้ แล้วเราก็ดูว่าสินค้าที่เราขายอยู่ตอนนี้เป็นสินค้ากระแส อยู่หรือเปล่านะครับก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ แบบนี้แล้วเราก็เลือกนะครับ แชร์สินค้าออกไป สินค้าตรงไหนที่เรามีอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ลองดูซิว่าชื่อของเรากับชื่อของเขามันตั้งใกล้เคียงกันไหมอะไรยังไงนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วร้านขายดีเนี่ยครับจะมีโอกาสขึ้นมาอยู่ที่ในส่วนของตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำ ร้านเราเนี่ยให้เป็นร้านขายดีก่อนการทำร้านตัวเองให้เป็นร้านขายดีไม่ยากครับทำยังไงก็ได้นะครับในทุกๆวันให้ขายสินค้าได้สามชิ้นขึ้นไป นะครับ สามชิ้นขึ้นไปลดแลกแจกแถมว่ากันไปครับให้ร้านเป็นร้านเป็นร้านขายดีแล้วคนจะเห็นสินค้าเราเพิ่มมากขึ้นนะครับคนจะเห็นสินค้าเราเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นลองดูนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามแต่ผมมองข้ามไม่ไม่อยากให้เพื่อนๆมองข้ามเพราะว่า เมื่อไหร่ที่เราขายสินค้าได้ สามชิ้นทุกวันแล้วเราเราเป็นร้านขายดีเนี่ยโอกาสที่เราจะมาติด หน้าแรกๆเวลามีการค้นหาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย มันจะจะเร็วมาก เนี่ยครับมันจะเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารอช้านะครับให้ให้เราลองดูครับลดแลกแจกแถมอะไรก็ว่ากันไป นะครับเนาะพยายามทำให้ร้านเป็นร้านขายดีให้ได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการโปรโมทเนาะย้อนมาในส่วนของการโปรโมทเพราะฉะนั้นก็เลือกโปรโมทกันไปให้เต็มที่ให้สุดนะครับนี่ผมก็กดให้หมดเลย นะครับเราก็กดไปนะครับพอ พอกดไปแล้วเนี่ยถ้าถ้าเต็มถ้าเต็มนะครับเขาจะขึ้นมาว่าเต็ม เนี่ยเห็นไหมจะขึ้นมาว่าจำกัดแล้วโพสต์ไม่ได้แล้วอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้แค่ประมาณห้ารายการสินค้านะครับก็ฝากเอาไว้ขอให้ทุกท่านที่กำลังขายสินค้าบน Shopee เนี่ยมียอดขายกันรัวๆเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าอยาก ขายสินค้าตัวอื่นเพิ่มเติมในแอปพลิเคชันอื่นก็อย่างเช่นใน Lazada หรือว่าใน Youpik นะครับตอนนี้ใน Youpik เนี่ยเขาเปิดให้เอาสินค้ามาลงขายได้แล้วนะครับใครอยากจะเอาสินค้าใน Shopee นะครับมาลงขายใน Youpik นะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามานะครับ เพราะว่ามันก็จะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ จะทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเท่าถ้าถามผมนะสิบเท่าจากของเดิมนะครับก็ไว้มาคุยกันเนาะหลังไมค์โอเคก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโอกาสนะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ มั่งมีเงินทองกันทุกคนทั่วหน้าสำหรับท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ